สนับสนุนได้ผ่าน Super Thanks หรือพร้อมเพย์ในท้ายคลิปวิดีโอ เชียอะไรวะเนี่ยโคตรเขินโอ้โหไตเนี่ยโอ้โห โอเคสวัสดีครับนี่คือรายการ X Gamer และเกมที่ทุกท่านกำลังชมคือ Hollow Knight Silksong ใน PlayStation 5 ใน part ที่ 19 กันแล้วนะผม วันนี้เราจะมาพิชิต Final Boss ของเกมนี้กันนะผม มาเลย มาละ สิ่งที่อยู่ในเส้นไหมนั่น โอ้โห Grandmaster Silk ถ้าจำไม่ผิดไอ้นี่ดูเหมือนจะเป็นย่าของฮอนเน็ตนะผม โอ้ย โอ้ยกดผิด โอ้ยโอ้โห มันโจมตีได้ด้วยนะนึกว่าแบบ กดตีเหมือนเรเดียนเลยเนี่ย เออ อุ้ยเอาชิบหายละอุ้ยโอ้โห เอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย สองไว้สู้ไม่ได้แล้วเล่นของเหรอ โอ้โหสูงขนาดนี้ใครจะโดดได้ด้วยโอ้ยโดดไม่ถึงเว้ย อุ้ยลืมนั่งเก้าอี้ใช่ไหม จริงแม่งไม่มีประโยชน์เท่าไหร่หรอกไอ้ท่านี้ สักหน่อยกัน ไม่รู้ได้ใช้ป่ะนะ แม่งกูไม่โดนหลงกลหรอก โหอยู่ไม่ โอ้ยไม่ได้ โอ้ยแม่เอ้ยหลด ไหนใครบอกว่าตีทีเดียวแม่งหล่นเลยวะโถ ไม่โดนด้วย โอเคไม่ต้องใช้ skill กับมันเลย ตายซะ ฉันจะผนึกแก ยา โอ้โหหลอดเลือดนี่มันอะไรกันเนี่ย หลอดเลือดสุด OP กับซิลสุด OP อย่างนี้ต้องใช้ในเกมพัดได้แล้ว ไม่มีใครเอาชนะฉันได้แล้ว โอ้โหดูกรอบหลอดเลือดเราสิโอ้โหดูร้อนเราสิเย่ และแล้วซิซิเดลก็ได้รับแสงสว่างใหม่ แต่ทุกคนจะต้องอยู่ภายใต้ การชักใยของฉัน สรุปแม่งก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมนี่หว่า ซิติเดลถูกปกคลุมไปด้วยเส้นไหม จะว่าไปมันเหมือนรังแมงมุมมากกว่านั่นเอง พร้อมกับการกำเนิดของราชินีองค์ใหม่ เย้ใช้เวลา 43 ชั่วโมง <laughs> เยอะกว่า Hollow Knight อีก โอ้หมวด hardcore มาแล้ว <laughs> โอ้โห มาเป็นหน้าปกงี้เหรอ โอเคแล้วผมก็จบแล้วครับกับ ending แรกนะผม แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ตอนจบที่แท้จริงของเกมนี้นะผม ต่อไปเราจะทำ ending ที่2ของเกมนี้กันนะผม แต่ใน part หน้านะผม โอเค ไว้เจอกันใน part หน้านะผม bye